ราคาทองคำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 17:15 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น 1,350 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 64,650 บาท ขายออก 64,750 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 63,353 บาท 64 สตางค์ ขายออก 65,550 บาทนะครับ มีการปรับทั้งสิ้น 16 ครั้งด้วยกันนะครับ ปรับ เพิ่มขึ้นเรียกว่ากลับมาแล้วนะครับ ราคาทองคำกลับมาแล้วนะครับ แตะที่ 64,750 บาท อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คาดว่า จะทำ new high ได้ในตลอด week รวมถึง week หน้าด้วยนะ เพราะ week หน้ามันมีเรื่องของข่าวในเกี่ยวกับ หุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็จะมีหุ้น ตัวหนึ่งที่เป็นฐานของ AI นะ ซึ่งเป็นการชี้ชะตานะครับโลกของ AI นั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยว ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย นี้สรุปของเมื่อวานนะ